ใครๆเนี่ยพูดแต่ว่าความอร่อย แต่ผมต้องบอกว่าอาหารที่ดีก่อน อร่อยเอาไว้ที่หลัง สำหรับผมแล้วผมบอกว่าวัตถุดิบต้องดี วิธีการทีชเขาหรือวิธีการดูแลเขาหรือการปรุงเนี่ยจะช่วยให้อาหารจานนั้นอร่อย คำว่าวัตถุดิบดีเนี่ยเราต้องรู้ว่าอาหารชนิดนั้นๆเนี่ยมันโดดเด่นด้วยอะไร ถ้าเป็นตัวยืนของยำตะไคร้จะเอาข่ามานำตะไคร้ไม่ได้ดังนั้นเราต้องเลือกแล้วต้องรู้จักกับวัตถุดิบด้วย แล้วแม่เนี่ยทำกับข้าวที่บ้าน และที่บ้านเราก็จะปลูกสะระแหน่ตะไคร้ข่าพริก อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะไปทำอาหารยุโรป ก็กลายเป็นว่า เอ๊ะเราไม่คุ้นเคยกับไอ้สิ่งที่เราเคยใช้เคยกินเคยเห็นอยู่เนี่ย มันก็เลยทำไม่ได้ดี ก็เลยคิดว่าทำไมเราต้องไปหันเอายุโรปเป็นหลัก แต่คิดว่าทำยังไงที่เหมือนแม่ทำมากกว่า ทำยังไงที่ทำให้เป็นไทยจริงๆ ก็เลยทิ้งอาหารยุโรป แล้วกลับมาเป็นอาหารไทยที่แบบแม่สอนมาทั้งหมด plant-based ก็เป็นสมัยนิยมที่ผมเชื่อว่ามันเป็น permanent ได้ เพราะว่าชีวิตอยู่ได้ด้วยผัก อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มีความรู้สึกว่าเอ้ยอาหารไทยที่มีสมุนไพรจริงๆเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แล้วมันก็อยู่ใน plant-based จริงๆ ทำไมเราไม่ adapt ใช้ล่ะ แล้วเป็นยาด้วย chapter ใหม่ที่เรียกว่าพอ ห้าสิบ up ไปแล้วเนี่ยสำหรับผมเองผมไม่ได้คิดว่าเราจะหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับวิทยาศาสตร์อาหารบ้างละนะครับเป็น food science ของอาหาร อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ของ chapter ใหม่ที่ over ห้าสิบ ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือผมอะกำลังจะเหยียบเลขหกแล้ว <laughs> ผมคิดว่าผม ยี่สิบเจ็ด ตลอดเลย เคยคิดว่าถ้าเราคิดว่าแก่มันก็จะแก่จริงๆ เมื่อ ห้าสิบ ไปแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองจะจะเป็นคนแก่ตลอดการได้ปรุงอาหาร เวลาผมสอนเนี่ยผมก็จะสอนเรื่องสี สอนเรื่องขนาด สอนเรื่องวิธีการหั่น มันจะมีความรู้สึกว่าเราได้มี art เข้ามาผสมในอาหาร ถ้าเขาเข้ามาอยู่กับผมในคลาสนะผมก็จะสนุก คน ห้าสิบ คุยกันลากถึงใบเลยอะจริงๆนะครับ เพราะว่าคนรุ่นเดียวกันไง พอเราคุยนู่นคุยนี่ก็จะเข้าใจกัน จริงๆแล้ว the most beautiful chapter in life เนี่ยของผมแล้วผมว่าผมอยากจะทนุถนอมศิลปะวัฒนธรรมเรื่องอาหารให้ดังไปทั่วโลกในพื้นฐานความเป็นไทย แล้วให้อยู่ในแรงของอาหารที่มีระดับต้นๆ อันนั้นคือสิ่งที่ต้องการ เอางี้ดีกว่า มาเจอกันดีกว่า มาพบกับผมตัวเป็นๆนี่แหละ แล้วจะรู้ว่าไอ้ signature ของผมมันมาจากอะไร มันมาจากความคิด มันมาจากความมีไฟ มันทำให้ ห้าสิบ เหมือน ยี่สิบเจ็ด ได้ยังไง นี่คือโอกาสที่ผมจะพาทุกคนเข้ามาในโลกของอาหารไทย ในแบบฉบับของเชฟวิชิต ก้าวไปกับเรื่องใหม่ๆ ใช้ชีวิตกับสิ่งรอบตัวอย่างมีความสุขในวัย ห้าสิบ มาแอดไลน์แล้วก็มาเป็นเพื่อนกัน มาชิมอาหารฝีมือผมที่ The Aspen Tree นะครับ